เฮ้ยน้องขอโทษพี่ไม่มีเศษตังค์อะไปไปไปที่อื่นไปที่อื่นเอามือออกเดี๋ยวจะหนีบ ไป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 
อะไรอ่ะพี่น้ำอะไรอ่ะ
ไร้สาระมากอะคนสมัยนี้ปัญญาอ่อน
เนาะ
ปะโทบอกให้ออกไป ว้าย กูล็อกกูล็อก ล็อกล็อกเออน้องไปคันอื่นไปคันอื่นเฮ้ยล็อกล็อกล็อกให้หมดล็อกให้หมด ไปไปหากินที่อื่นน้องไปพี่ไม่มีเศษตังค์ ไม่มีเศษตังค์ไม่มีเศษตังค์ ไม่มีเศษตังค์ไม่มีเศษ
เหมือน
ไปขายที่อื่นนั่นน้องเสื้อขาวน้องไปขายที่อื่นพี่ไม่มีเศษตังค์ไม่ซื้อไม่ซื้อไปขายที่อื่นไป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 
เหมือนไม่ฮาเลยอ่ะ ค่ะ
อะไรจะเอาเรื่องอะไรอีกน้อง อะไรบอกว่าไม่มีเศษตังค์ไปขายที่อื่นยังไม่ต้องเช็ดยังไม่ต้องเช็ด
เอ้ยเปิดทางมาก เปิดไม่ได้ด้วย ยูนี่